โอเคกราบสวัสดีครับจู อยู่กับพี่ฟูอีกแล้ว และวันนี้ก็อยู่กันในเกม แบทเทิลราม ผมจะเป็นแพ้ที่แข็งแกร่งที่สุดนี่ไง เริ่มมาก็โชว์ความเก่งอ่าใช้เมาส์บังคับนะทุกคน สบาย เหมือนจะอู้อะไรอ่ะวู้ฮู้อะไรครับเนี่ยหุ่นเหล็กอย่างนั้นเหรอ โอ้ชนชน ชนชนสามทีโอ้ชนระเบิด โอเคสบาย เออพี่ว่าเราไม่สามารถออกวงนี้ได้แน่อุ๊ยอะไรอะอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ว้าวหลบ นี่ไงตอดตอดหนึ่งทีตอดหนึ่งทีตอดสองตอดสามตอดหนึ่งโอ๊ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเป็นแพ้ที่แข็งแกร่งที่สุดสาวๆดีชอบไงชอบแพ้ที่แข็งแกร่งขนาดโอ๊ย เหี้ยเอ้ยใจเย็นๆไอ้ฟูต้องใจเย็นเพราะว่าจึ๊บโอ้โหตอดตอดแล้วถอยตอดแล้วถอยจึ๊บจึ๊บจึ๊บตอดแล้วถอยตอดแล้วถอยจึ๊บจึ๊บตอดแล้วถอยจึ๊บวันละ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 หลบหลบจึ๊บจึ๊บเออสบายเว้ย วู้ฮู้การเป็นแพ้นี่มันช่างดีจริงๆมาว้าวอะไรอ่ะ ตามานู ตาลามานู หลบสบายครับโอ้โหมียากกว่านี้อีกไหมครับพี่โอ้ดูดิ เฮ้ยมีระเบิดต่อหน้าต่อตา สบายอะโย่โจ้สบายโย่ โจ้หลบ หลบโจ้หลบว้ายเฉียด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ โห นี่ไงสามทีเบิ้ลเอาละค่อยๆจุกหนึ่งสองสามสามทีหลบสามทีหลบโคตรจะเก่งไอ้ฟูโคตรสองสาม คุณฟูโคตรเก่งเลย เก่งเกินอะไรวะเนี่ยโอ้โหแสงเลยว้าย ว้าย แสงเลเซอร์ไม่มีทางทำร้ายฉันได้ สบายเฮ้ยโอ้ย จ๊ะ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  จ๊ะจ๊ะจ๊ะโอ้โห สบายครับ ไหนมาอีกไหม มาอีกไหมว้าว จึ๊บ จึ๊บจึ๊บอุ้ยหลบหลบจึ๊บไว้หลบหลบว้าย หลบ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 ปึ๊บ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 หลบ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 ปึ๊บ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 หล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 บอ้าวโดนไอ้ไม่ได้คิดว่าเก่งเหรอคิดว่าเก่งเก่งอะจึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊กหลบจึ๊ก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 ว้าว แล้วมันจะพุ่งออกไปทำไมแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย นี่ไงพุ่งแรงพุ่งแรงพุ่งแรง โอ้ โอ้หลบได้สบายจึ๊กจึ๊กว้าวสบายสบายนี่ไงหลบหลบว้าว โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยอ่ะอันนี้เอาจริงแล้วทุกคนอันนี้ของจริงฟูเอาจริงแล้วทุกคนพี่ฟูเอาจริงแล้วครับ บอกเลยว่าวิ่งจุกเลิกต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนนี่ไงต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ตัวยิง จึกจึกต้องเคลียร์ตัวยิงก่อน วายจึกจึกจึก จึกวาย จึก จึกจึกจึกเออเคลียร์ตัวยิงก่อน จึกจึกจึก เออจึกจึก จึกจึกก่อนขอจึก จึก ขอจึกขอจึกขอจึกเออเย้ วู้ อะไรอีกวะเนี่ยโอ้ชีวิตกู โอ้ยแค่อันเดียวก็ไม่หวานไม่ไหวอยู่แล้วโอ้ย ใครก็ได้เอาผมไปทำเนื้อแบกิวทีผมไม่ไหวแล้ว ผมเป็นแบตั้งทีไม่มันลำบากขนาดนี้โอ้ย มาเลย มึงมา นี่ โอ้ว้าวนี่ไงต่อหนึ่งหลบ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 ว้าว นี่ไงหลบหลบหลบโอ้โห holy shit holy shit holy fuck โอ้หลบหลบผมเป็นแกะผมเป็นแพะ ชีวิตนี้ดีแน่แต่ต้องสู้ชีวิตโอ้ยการที่เป็นแพะมันจะยากขนาดนี้นะไอ้เหี้ยเกิดเป็นเห็บหมัดดีกว่าไม่ได้โอ้ยชิต จะผ่านอยู่แล้วไม่ผ่านไม่ยอมไม่ผ่านไม่ยอมบอกเลยว่าไม่ผ่านไม่ยอมครับพี่น้องครับ นี่ไงนี่ไงมือ ใจเย็นไอ้ฟูใจเย็นว่าอย่าหัวร้อน ไม่หัวร้อนไม่หัวร้อนเชื่อพี่หนึ่งที่ตายซะไอ้เวรเลยไอ้โง่ไอ้บ้าเอ้ย กูไม่ไหวแล้วนะหนึ่งสอง หนึ่งเออตาย เห็นอยู่ว่าลูกระเบิดมามึงก็เข้าไปตายเลยไอ้โง่ด่าตัวเองเลยไอ้ชิบหาย กูไม่ไหวแล้วไอ้เวรเอ้ยเออตาย ไอ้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 ฟาด เฮ้ยบ้า ไอ้แพะเองสวยเอ้ยนี่ไงเกิดดีไม่เกิดมึงมาเกิดในโลกยุคไหนเนี่ย นี่ไงโอ้ มา ไม่ไหวแล้ว เออเออ เออ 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 เออเออค่อยๆไอ้บูค่อยๆได้ค่อยๆได้ไอ้บูเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆมึงเป็นแกะเป็นแพะที่โหดโอ้ยว้า มาเลย ไอ้เกมเหี้ย กูจะผ่านมึงให้ได้ มึงสร้างมาเพื่อให้ใครเล่นหรือที่รู้ๆกูจะผ่านให้มึงดูไอ้ developer เฮงซวยมึงอ้าว มึงมาเลย ใจเย็นไอ้ฟูข้างล่างไม่มีตัวเปิดนี่เลยเอาก่อนเลยตัวนี้ นี่เลยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยใจเย็นใจเย็นปืบหนึ่งสองสามจึบจึบจึบโอ้ยมันดันบัวโอ้ แม่ครับ โอ้ยไอ้เหี้ยไม่เล่นแม่งแล้ว โคุย